งานและพลังงาน สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องงานและพลังงานกันนะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่างานและพลังงานคืออะไร เราลองไปถามพี่ยูเรนัสกันดีกว่าไหมครับ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะมาอธิบายเรื่องงานและพลังงานให้น้องๆได้เข้าใจนะครับ งานคือการออกแรงกระทำต่อวัตถุ และวัตถุที่ถูกกระทำที่การเคลื่อนที่ไปตามทิศทางของแรง มีหน่วยเป็นจุล สำหรับพลังงานคือความสามารถทำงานได้ สิ่งใดที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการเคลื่อนที่ สิ่งนั้นย่อมมีพลังงาน พลังงานมีหลายรูปแบบได้แก่ พลังงานความร้อน พลังงานแสง พลังงานกล พลังงานเสียง พลังงานไฟฟ้า และพลังงานเคมี เป็นต้นครับ เอาเลยครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้รู้จักความหมายของงานและพลังงานไปแล้ว เพื่อนๆดูกิจกรรมต่อไปนี้แล้วลองตอบคำถามดูนะครับ จากกิจกรรมที่เพื่อนๆได้ตอบคำถามไปนั้น เราสามารถสรุปได้ดังนี้นะครับ กิจกรรมแรก คนผอมไม่ทำให้ตู้เคลื่อนที่ จึงไม่เกิดระยะทางหรือระยะทางเป็นศูนย์ทำให้ไม่เกิดงาน ส่วนการออกแรงของคนอ้วน ตู้มีการเคลื่อนที่ จึงเกิดระยะทางทำให้เกิดงาน นั่นก็คือ งานจะเกิดขึ้นได้เมื่อมีแรงที่มากระทำต่อวัตถุ และทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ตามทิศทางของแรง และเราสามารถหาค่าของงานได้จากสูตรนี้ครับ
เอาล่ะครับ คราวนี้เพื่อนๆลองมาดูตัวอย่างการหาค่าของงานกันดีกว่าครับ โดยโจทย์ของเราก็มีอยู่ว่า เพลินผลักก้อนหินให้เคลื่อนที่ไปตามพื้นด้วยแรง 30 นิวตัน ก้อนหินเคลื่อนที่ไปตามแนวแรง 4 เมตร จงหาค่าของงานที่เกิดขึ้นจากการผลักก้อนหิน
เป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ หลังจากที่ได้ดูตัวอย่างการหาค่าของงานแล้ว ตอนนี้เพื่อนๆลองมาสังเกตกิจกรรมและช่วยกันตอบคำถามต่อไปนี้ดูสิครับ ว่าภาพใดที่เป็นการทำกิจกรรมแล้วทำให้เกิดงาน
ถูกต้องค่ะ
เยี่ยมไปเลยครับ
เยี่ยมไปเลยค่ะ เก่งมากค่ะ
ใช่แล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วครับ เห็นหรือยังเลยครับเพื่อนๆ พลังงานมีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด และมีความเกี่ยวข้องกับมนุษย์มาตั้งแต่โบราณ จนกระทั่งปัจจุบันมนุษย์ได้ใช้พลังงานต่างๆทำกิจกรรมในการดำรงชีวิตแต่ละวัน และใช้อำนวยความสะดวกมากขึ้น ถุงทรายหนัก 500 กรัม ตาชั่งสปริง ไม้เมตร เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วเรามาทำการทดลองกันเลยครับ 1. นำถุงทรายมวล 500 กรัม วางบนพื้นโต๊ะ ใช้ไม้เมตรวัดระยะห่างจากพื้นถึงถุงทรายเป็นระยะ 0.5 เมตร 2. ใช้ตาชั่งสปริงเกี่ยวถุงทรายและออกแรงดึงไปจนถึงระยะทาง 0.5 เมตร อ่านค่าแรงที่ใช้ดึงถุงทรายจากตาชั่งสปริงในหน่วยนิวตัน และหาค่างานที่เกิดจากการลากถุงทราย 1 ถุงในระยะทาง 0.5 เมตร บันทึกผล 3. ทำการทดลองเช่นเดียวกับข้อ 1 และ 2 แต่ลากให้ถุงทรายเคลื่อนที่ไประยะทาง 1 เมตร พร้อมกับหาค่างานที่เกิดขึ้นพร้อมบันทึกผล 4. ทำการทดลองเหมือนข้อ 1 และ 2 แต่เพิ่มจำนวนของถุงทรายให้เป็น 2 ถุง พร้อมกับหาค่างานที่เกิดขึ้นและบันทึกผล
จากการทดลองเราจะสามารถสรุปได้ว่า แรงที่กระทำต่อวัตถุเพิ่มขึ้น และระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ตามแนวแรงเพิ่มขึ้น จะทำให้เกิดงานที่มากขึ้นด้วยนั่นเองครับ
เป็นยังไงบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่าครับ คราวหน้าเราจะไปเรียนเรื่องอะไรนั้น เพื่อนๆอดใจรอกันก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ